ขอเจริญธรรมสำหรับวันนี้ตรงกับวันเสาร์ ที่ 23 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันพระ แรม 14 ค่ำเนาะ แรม 14 ค่ำเดือน 9 บุญข้าวประดับดิน เป็นประเพณีอีสาน ที่สืบทอดกันมาอย่างช้านาน เรียกได้ว่าเป็นวัน ที่มีความเชื่อ ว่านรกเปิด นรกเปิดเพื่อให้บรรพบุรุษ <coughs> ปู่ย่าตายายที่ล้มหายตายจากไปแล้วนั้นได้มารับเอาบุญกุศลในวันนี้ ถ้าใครทำวันนี้ไม่ทัน เขาก็ยังมีข้อแม้บอกว่า ให้ทำต่อในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 คือบุญวันศาสตร์ลาว บุญข้าวสากหรือบุญวันสารทะ เป็นวันระลึกนึกถึง ดวงวิญญาณของบรรพบุรุษปู่ย่าตายาย ถามว่าประเพณีอันนี้ประเพณีดีไหม ดี ประเพณีนี่ เฮ็ดให้คนมีความสามัคคีกัน ประเพณีนี่สอนเฮ็ดให้คนนี่ ตุ้มโฮมกันสามัคคีกัน เพราะฉะนั้นแล้วประเพณีบางประเพณีนี่ เฮ็ดให้ก่อเกิดความสมัครสมานสามัคคีก่อเกิดบุญกุศลก็สมควรที่จะรักษาไว้ ตอนแรกว่าสิบ่เว้าเรื่อง อันนี้ดอกมื้อนี้ ก็เลยว่าเขาเว้าหลายแล้ว เขาเว้าหลายแล้วเฮาก็เคยได้ยินหลายแล้วปีใดปีใดก็สิเว้าแต่ความเก่าอยู่นี่ บุญข้าวสากบุญข้าวประดับดินน่ะ แต่เฮามัน บ่ค่อยอยากเว้าแล้วเรื่องอันนี้ แต่ใดๆก็ให้เว้าจักหน่อยเพราะมันบ่ปล่อยปละละเลยประเพณีอันดีงามของผู้เฒ่า โบราณเพิ่น บุญที่หมู่เฮาเจ้าข่อยพากันเฮ็ดมื้อนี้นี่ออกตนญาติโยมพากันเฮ็ดมื้อนี้ เพิ่นเอิ้นว่าบุญบุพเปตพี เป็นบุญบุพเปตพีเด้ เป็นการกระทำที่ทรงให้เป็นการกระทำที่มอบให้ แก่บุพบรรพบุรุษผู้ล่วงลับล้มหายตายจากไป แต่ว่าการที่สิมาเฮ็ดบุพเปตพีได้นี่ต้องอาศัยแก้วแหวนเงินทอง อาศัยข้าวของ อาศัยข้าวอาศัยน้ำ อาศัยผลไม้รากไม้ อาศัยปัจจัยสี่ เป็นของที่จะต้องนำมาทำ นำไปใส่ใจซื้อของซื้อข้าวซื้อน้ำขนมนมเนยเพื่อที่จะมาถวายพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า ที่นี่ทรัพย์ที่เฮาหามาได้ด้วยการทำมาหากินหาเลี้ยงชีพของตน บ่ว่าสิเป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นครูเป็นทหารพยาบาลตำรวจเป็น อาชีพใดก็ตาม เมื่อเฮาทำงานแล้วเงินเดือนออกค่าโตค่า งานนั่นออก เพิ่นบอกว่าต้องใส่จ่ายทรัพย์นั่นให้ก่อเกิดประโยชน์ขึ้น เฮ็ดจังไดทรัพย์ที่ได้มานี่จังก่อเกิดประโยชน์แก่ตนแก่ญาติพี่น้องพ่อแม่ แก่บุคคลผู้ล้มหายตายจาก เพิ่นก็เลยตรัส ออกมา เป็นการจำแนก ทรัพย์ทั้งหลายนั่นออกมา เพิ่นเอิ้นว่าหาพรี พรีหาประการ หนึ่งอิทธิพี อิทธิพลีนี่เพิ่นบอกว่า เมื่อทรัพย์ได้มาแล้ว ให้นำมาไว้ต้อนรับแขกเพิ่นว่าแขกผู้มาเยือน ผู้มาเยือนบ้าน แขกผู้มาเยือนบ้าน เวลาแขกไปไทยมา มีข้าวมีน้ำขนมนมเนยอาหาร ไว้ต้อนรับ อันนี้อิทธิพี เวลาไปน้ำกันนี่ก็ ออกเงินซอยกันซื้อข้าวซื้อของซื้อน้ำขนมนมเนยปันสู้กันกินแจกสู้กันกินนี่เพิ่นเอิ้นอิทธิพลี ทรัพย์ได้มาอันที่สองเพิ่นบอกว่า ญาตพี ญาติพี ทรัพย์ส่วนที่ได้มาอันที่สองนี่ ต้องนำมาบำรุงญาติสงเคราะห์ญาติ การบำรุงญาติสงเคราะห์ญาตินี่ก็เข้าในมงคลชีวิต38ประการอันหนึ่ง มงคลชีวิต38ประการนั่น หนึ่งใน38นั่นเพิ่นบอกว่ายาตกานันจะสังคโห การสงเคราะห์ญาตินั่นแหละเอตัมมังคลมุตตมังเป็นมงคล ของชีวิตเป็นมงคลอันสูงสุดนั่นเห็นบ่ เพราะนั้นเมื่อทรัพย์เฮาได้มาเฮาก็ต้องมาพลีอันที่สอง สงเคราะห์ญาติ มีมารดาบิดาปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้อง ญาติสนิทมิตรสหายนะ ผู้เป็นญาติของเฮา ทำการทำงานมาแล้วนำมาพลีให้พ่อกับแม่ ซื้อข้าวซื้อน้ำมาเลี้ยงเพิ่น ซื้อเสื้อผ้าผ่อนทอนสบายมาให้เพิ่นใส่ให้เพิ่นห่ม เพิ่นเจ็บไข้ได้ป่วยมา พาเพิ่นไปรักษาอยู่โรงพยาบาลหาอยู่หายารักษาหาหมอ หาหมอโรงพยาบาลเนี่ยบ่แม่นหาหมอผี บ่แม่นหาหมอดู บ่แม่นหาหมอธรรม แม่นบ่ บ่วางวันพระที่แล้วนั่น ไปหาหมอนั่นก็เลยมีเคราะห์ตืมซ้ำบัดที่นี่ อยากพ้อโรค ให้ไปหาหมอโรงพยาบาลแม่นบ่เอา อยากพ้อเวรพ้อกรรม ให้ไปหาพระ แม่นบ่ อยากพ้อเคราะห์พ้อเข็ญพ้อผีเฮ็ดผีทำให้ไปหาหมอดู แม่นบ่เอา อยากพ้อว่าเฮียนเจ้าดีบ่ดีให้ไปหาหมอธรรม แม่นบ่ นั่นล่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว ทรัพย์ที่ได้มานี่ ยามพ่อแม่เจ็บไข้ได้ป่วย พาเพิ่นไปรักษาอยู่โรงพยาบาล ยามเพิ่นหิวข้าวหิวน้ำ ยามเพิ่นเฒ่าแก่ชรามาต้องเลี้ยงดูด้วยข้าวด้วยน้ำด้วยอาหาร ขนมนมเนยนี่เพิ่นว่าพลีอันที่สองญาติพลี พลีให้ญาติผู้มีคุณ มีมารดาบิดาของตนเป็นต้นนั่น พลีอันที่สามราชพลีเพิ่นว่า ราชพลีคือหยัง ทรัพย์ที่ได้มาแล้วจากการทำมาหากินแก้วแหวนเงินทอง จากการทำมาค้าขายพวกใดเปิดร้านขายของ ขายเหล้าขายยาขายเบียร์ก็ไปเสียภาษีบ่ แม่นบ่ เสียภาษีนั่นเพิ่นราชพลี ซุ่มใดมีเงินเข้าหลายๆธุรกิจหลายๆก็ต้องตกปีมากก็ต้องเสียภาษีอากรในการทำมาหากินบ่ เสียภาษี ใครยังบ่เก็บภาษีนำพระเนาะจักกูสิเอาใดมาให้บัดที่นี่ จักสิเอาใดมาให้ วัดอื่นก็เป็นตาไปเก็บอยู่ดอกเนาะ เงินเข้าหลาย แต่วัดน้อยๆน้ำบ้านนอกน้ำส้นบทนี่ยังสิมาขูดเอาเลียดน้ำปูอยู่แม่นบ่ จักสิเอาใดแล้วให้ ตั้งแต่พระตายเก็บเศร้าภารกิจศพละ200 300ผู้ได้เดี๋ยวนี้ ศพหนึ่งศพหนึ่ง โอ้ยคันตาย สุอาทิตย์เฮ็ดใดเอาพระก็ได้ใครอยู่พระตายทีก็โยมอยู่ ผู้ใดอยากเสียเจ้าภารกิจทีอันบ่ค่อยอันทีปานใดก็มาบวชพระมาบวชนำกันเด้อ สิว่าได้เศร้าภารกิจหลาย พวกหมู่เจ้ามันบ่พอเด้ เสียเศร้าภารกิจไปแล้วแม่นบ่ เขานำเอาซ่องขอเชิญร่วมงานชาวภารกิจอีกบัดนี้ใส่ซ่องไปส่งให้เจ้าภาพอีกแม่นบ่บัดนี้ นั่นเห็นบ่ มาละภาษีเขาเอิ้น <laughs> แล้วเงินที่เราเสียชาวภารกิจไปนี้ เขาก็หักลบกบหนี้มา เอามาบำรุงประเทศมาบำรุงหมู่บ้านแม่นบ่ บัดหมู่เจ้าตายไปแล้วเงินหมู่นั้นก็มาส่งให้เงินชาวภารกิจเงินแม่บ้านแม่นบ่เงินกองทุนเงินล้านแม่นบ่เขาก็มามอบให้เจ้าศพละเท่านั้นเท่านี้ตามที่หมู่เจ้าได้เสียไป เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เพิ่นเอิ้นราชพี ทรัพย์ที่เฮาได้มาจากการทำมาหากินจากการเลี้ยงชีพต้องเสียให้แก่ ประเทศชาติเพื่อมาบำรุงประเทศชาติหมุนเวียนประเทศชาติราชพี ถ้าบ่มีเงินหมุนเวียนในประเทศชาติอันสงเคราะห์ต่อการเสียภาษีต่ออันนั้นอันนี้แล้ว ประเทศชาติบ้านเมืองกะ บ่ได้มีเงินมาหมุนเวียนต่อไปเพราะว่าเงินหมู่นั้นใส่ไปก็เบิดคือจังต้นไม้ มีแต่ ใหญ่ขึ้นมาตัดทำลายบ่ปลูกเพิ่มบ่ปลูกต่อ มันก็บ่สามารถมีต้นไม้ต้นไหลมาเป็นที่ห่มที่มุงที่บังที่อาศัยต่อไปแม่นบ่ นี่ล่ะทรัพย์ตรงนี้ก็เลยหมุนเวียนอยู่ในอันที่สามคือราชพี เห็นบ่ คือจังหมู่เจ้าออกรถมาซื้อบ้านใหม่จังสิ หมู่เจ้าบ่มีเงินไปดาวหมู่เจ้าบ่มีเงินไป ซื้อเป็นเงินสดหมู่เจ้าต้องผ่อนแม่นบ่ แม่นบ่ผ่อนแล้วเขาก็สิคิดดอกเบี้ยนำหมู่เจ้าเด้ ค่าพวกหมู่เจ้าล่าช้าเกินไปแม่นบ่ เขาก็สิคิดเอาดอกเพิ่มนะ เงินหมู่นั้นก็สิมาหมุนต่อไปบัดนี้นั่น เพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นเอิ้นว่าราชพี อันที่ สี่ เทวตาพีทรัพย์เมื่อเราได้มาแล้ว ต้องมาพลีให้ เกิดประโยชน์อันที่สี่คือแก่เทวดา หมู่เจ้าเชื่อว่าบ้านหมู่เจ้ามีเทวดารักษาบ่ เชื่อว่าไฮ่นาสาโทหมู่เจ้ามีเทวดารักษาบ่ เชื่อว่ารถลาหมู่เจ้าขับอยู่ซุมื้อนี่ มีเทวดารักษาบ่ นั่นหมู่เจ้าเชื่อไปเบิด ว่ามีเทวดารักสมรักษา เพราะฉะนั้นหมู่เจ้าออกรถมาหมู่เจ้าไปให้พระหดน้ำมนต์แม่นบ่ หมู่เจ้า นกหนูปูปีกหมูหมากาไก่แล่นตัดหน้าความสะเพร่าหมู่เจ้าขี่ไวแม่นบ่ บัดนี้หมู่เจ้าพากันเกิดอุบัติเหตุเสียขวัญเสียใจเสียหยังหมู่เจ้าก็แล่นหาไผบัดนี้บ่ได้แล่นหาร้านซ่อมเด้ก่อนหาพระแม่นบ่บัดนี้ <laughs> นั่น บัดนี้ไปหาพระหมู่เจ้าซื้อสังฆทานซื้อข้าวซื้อน้ำไปถวายเพิ่นนำบ่บัดนี้ นั่น แล้วก็อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรให้เทวดาเด้อดีตัวนี่แม่ย่านางเพิ่นดีพุทธ จักแม่ย่านางบ่แม่ย่านางมีบ่มีแล้ว สติบ่สติเจ้าของก็บ่จักนั่น บุญเจ้าของบาปเจ้าของก็บ่จักอันสิได้เกิดอุบัติเหตุ พูนหักยกให้แม่ย่านางพุ่นก่อน ผลสรุปแล้วเฮาเชื่อว่ามีเทวดา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ้าวบุญเดือนหกบัดนี้บุญเบิกบ้าน ตกปีมาฮอดเดือนหกหมู่เจ้าสิลงไฮ่ลงนาแม่นบ่ แม่นบ่ หมู่เจ้าพากันเฮ็ดบุญเบิกบ้านบ่บัดนี้ พากันห่อข้าวห่อน้ำไปศาลากลางบ้านมนต์พระมาสวดหาหลังบ้านสวดบัก3 มื้อ 3 คืน ผู้ใหญ่บ้านกับลูกบ้านยังผิดกันคือเก่าอยู่ แม่นบ่สวดฮอด3 คืนปานนั้น สวดสามคืนสวดโพดสวดโพสวดปานนั้นยังผ่านเอาเสียแดงหอยเต็มบ้านอยู่เว้าแม่มันซะ ว่าสิบ่เว้ามันคือพ่อ สวดเจริญพุทธมนต์ฮอดสามคืนบ่พ่อบัดนี้ ศักดิ์สิทธิ์แล้วขังแล้วเด้นั่น หักซากันว่าตายดูตายได้ เอาไปเอามาอันพระสวดน่ะบ่เป็นประโยชน์หยังเลยบัดนี้พากันไปเอาเสียลูกเสียผัวอันแดงๆจึงเคิงมาห้อยหน้าบ้านบัดนี้พอปันผีมันสิยาน แต่ผ้ายันติดไปเต็มหน้าประตูมันจะบ่ย่านอยู่ แต่พระมาสวดฮอดสามมื้อสามคืนยังบ่ย่านอยู่แม่นบ่ แม่นบ่เอา หากไปเอาเสียแดงมาห้อยบัดนี้คิดว่าผีสิย่าน สาธุ ผีตัวใดปึกมันก็สิย่านนั่นล่ะ แต่ว่าผีนี่มันก็เป็นคนเด้ก่อนมันยังตาย แม่นบ่มันก็หัวดีหัวหมอคือกันได้ผี อาตมาก็เลยมาเปรียบเทียบใส่ความคิดของคนธรรมดาคือหมู่เฮาเจ้าข่อยนี่ สมมติว่าย่างผ่านไปเสื้อ แดงบ้านหลังนี้เป็นเสียผัวของยายนั่น มันสีดน้ำหอมไหมนี่นะ มันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาสีดน้ำหอมจังสิแหม กินโตมันหอมมานะหมอนั่นกินน้ำหอมมันติดเสีย โอ้ยขั้นผีอัน เป็นสาวๆอยู่เนาะผีแม่ใหม่เนาะมันเป็นสาวอยู่เบ้ยนางสากเสือแดงเฮี้ยนหลังนี้ เบ้ยหอมกุบทีบเลย เอากูแว่แม้นบ้านหลังนี้ล่ะนั่นหากบ่ว่ามันสิเป็นไพ่แก่เฮี้ยนเจ้าของ หากบ่ว่าผัวอันเจ้าของสิตายผีสิแวะเข้าไป ย้อนกินน้ำหอมน้ำเสียเจ้าของกับพ่อจัก หากพากันปึก บาดที่นี่ ย่างสากไปอันเฮี้ยนหลังนี่ ผัวกินเหล้าผัวเมายาผัวอัน น้ำบ่อาบไปจังสัน ผีมาเห็นพ่อมันสิย่านเด้เว้ยเอ้ยกูเหม็นกุยอันเสียบ้านหลังนี้บอกอันนี้ว่าสัน กูบ่เอาแมนดอกคุณเฮี้ยนหลังนั้นมันเสียผัวมันหอมว่าสันกูอยากเห็นผัวมันคือสีรูปรอคือมันคือสีขี้งหอมว่าสันว่ามันก็แวะเข้าเฮี้ยนนั่นเดี๋ยวหักพากันปึก ผีเนี่ยมันก็เป็นคนคือจังหมู่เฮานี่ล่ะก่อนมันจังตาย มันสมองดีคือหยังเนี่ยแต่ข่อยยังสมองดีอยู่เดี๋ยวนี้ มันมีทางบ่ผีมันสิบ่สมองดีมันก็เป็นคนคือเฮาเนี่ยก่อนคันเป็นข่อยตายไปเป็นผีแม่ใหม่ผีพ่อใหม่ข่อยก็สิหัวดีจังซี่คือกันได้ว่าข่อยคิดว่า ซุ่มใดเอามาหอยกินดีๆข่อยไปหักข้อมันเฮียหลังนั้นละก่อน ไปหักความปึกมันนี่นะความซัวมันนี่นะ เนี่ยเห็นบ่ เพราะฉะนั้นแล้วเทวตาพีนี่เพิ่นว่าเมื่อทรัพย์ได้มาแล้วนี่ ต้องนำมาทำบุญให้ท่านแล้วก็อุทิศให้แก่เทวดา เพราะนั้นเฮาเชื่อว่าเทวดาผีบ้านผีเรือนมี สร้างบ้านเสร็จก็ขึ้นบ้านใหม่จังซี่มนต์พระไปสวดจังซี่ นิมนต์เพิ่นไปสันข้าวสันน้ำพรมน้ำมนต์เป็นสิริเป็นมงคลจังซี่นะอันนี้ก็ขึ้นชื่อว่าอุทิศให้แก่เทวดา เห็นบ่ ในสมัยพุทธกาลมีอยู่เด้ ภิกษุเหล่าหนึ่งพากันไปธุดงค์ พากันไปธุดงค์นั่นว่าสิบ่เว้ายาวปานนี้เด้มันเลยตะเลิดตะเลยบัดที่นี่เอาเทินได้เว้าแม่นโลดล่ะ บาดที่นี่ พระกลุ่มหนึ่งอันไปธุดงค์อยู่ในป่า พระเหล่านี้นี่ ฌานบ่แก่กล้าสมาธิบ่แก่กล้า พระกลุ่มนี้ก็เลย พากันไปธุดงค์ในป่าช้า นั่งสมาธิเดินจงกรมบัดใดผีก็ห้อยหัวอันตานลงมา พระนั่งสมาธิใต้ฮ่มไม้ก็ได้ยินเสียงผีบัด ผีมาหลอกมาหลอนห้อยหัวถอดหัว มาหลอกมาหลอนบัดที่นี่ พระก็เมื่อนตาเห็นมาเนี่ยย่านผีบัดนี้ พาน แล่นไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าก็เลยว่าพวกเธอพากันมาหยังมาซั่น คือพากันมาแบบนี้มาซั่น ภิกษุทั้งหลายก็เลยกราบทูลพุทธเจ้าโอ้ยว่าซั่น พวกข้าพระเจ้ากำลังปฏิบัติภาวนานั่งสมาธิเดินจงกรมทำความเพียรอยู่ พวกข้าพระเจ้าถูกผีหลอกผีหลอนว่าซั่นว่า ก็เลยอยู่บ่ได้เลยมาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์นี่ล่ะพระเจ้าข้าว่าซั่น พุทธเจ้าก็เลยว่านี่ล่ะสาเหตุของฌานบ่แก่กล้าของสมาธิบ่ตั้งมั่น อีกประการหนึ่ง สาเหตุเพราะหยังเพราะเธอไปอยู่ในต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน เธอไม่ทำความเคารพ เธอไม่ทำความเคารพต่อความกตัญญูต่อเทวบุตรเทวดาว่าซั่นว่าเห็นบ่ เทวดาได้น่ะมาหลอกกันว่าเป็นผีเด้ปลอมโตมาทดลองตบะ พระซื่อๆได้น่ะ ที่ว่าพากันนั่งสมาธิเห็นผีถอดหัวห้อยหัวมาหลอกเสียงปอกๆแปลกๆบ่แม่นผีหรอกเทวดาเขามาทดสอบ มีแต่ลูกน้องพญาอินเบิดเลยน่ะ บ่แม่นอินมันโคกสูงเด้ อันนั้นบ่หยังดอกนั่น อันนี้อินนี่อินอยู่เทิงฟ้าพุ่นโตเขียวๆน่ะ เห็นบ่ ลูกน้องพญาอินเบิดเลยไปทดสอบเบิ่งกันน่ะซุ่มนี่มันคือนั่งสมาธิคือแท้ว่าซั่น ลองทำท่าไปจ๊ะเอ๋มันจักบาทเบิ่งกันน่ะมันสิเป็นจังไดว่าซั่น อ้างจะกับเป็นเฮ็ดเป็นเลขให้เบิ่งพุ่นเด้ ทำท่าว่าผู้ขาสิรักษาศีลบัดเห็นเลขโผล่ขึ้นมา ล่าศีลนำกับว่าท่านโทษซื้อเลขพร้อมนั่น นั่นพ่อใหญ่อินเพิ่นมาทดสอบกำลังฌานกำลังสมาธิเด้ มาที่นี่ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็เลยว่าเอาละภิกษุทั้งหลายว่าท่านเธอจงกลับไป และเอาคาถาตัวนี้ไป สาธยายว่าซั่นว่า ก็เลยเกิดบทกรณีขึ้นมาบัดนี้กรณียเมตตาสูตร เมตตัญจะสัพพโลกัสสมิงมานะสัมภาวเยอปริมาณังเห็นบ่ เมตตาอันหาประมาณไม่ได้ เมตตาครอบโลกครอบจักรวาล ขอความเป็นมิตรของข้าพเจ้าจงเกิดมีกับเทวบุตรเทวดาและสรรพสัตว์ทั้งหลาย แผ่เมตตาออกไปให้ผีให้เทวดา พอหมู่ผีหมู่เทวดาทั้งหลายได้รับได้บุญได้กุศลแล้วว่าข้าพเจ้าทั้งหลาย มาขอปฏิบัติภาวนาซื่อๆว่าซั่นว่า มาปฏิบัติมาภาวนาซื่อๆว่าซั่นบ่ได้มารบกวนบ่ได้มายึดที่หม่องนี้ดอกเทวดาฮู้จุดประสงค์ของสมณะเหล่านั้นแล้วเทวดาก็เลยโมทนานำบัดนี้เลยเศร้าหลอกหลอนบัดนี้ เพิ่นก็เลยปฏิบัติภาวนาได้จนบรรลุมรรคผลนิพพานเห็นบ่ เพราะฉะนั้นแล้วในเมื่อเฮาเชื่อว่าเทวตาพลี เชื่อว่าเทวดามี สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเฮาก็ต้องอยู่ภายใต้แห่งบุญกุศลคุณงามความดีภายใต้ศีลภายใต้ธรรม บ่แม่นว่าเชื่อว่าผี มาหลอกมาหลอนจังสั่นจังสี่คนตายเบิดบ้านเบิดเมี่ยงพ่อปานเอาเสียมาใส่นี่เห็นบ่นี่ใส่เสียแดงมานี่กับพ่อปานสิบ่ตายแม่นบ่เอา แม่นบ่อันพวกเอาไปห้อยไว้เต็มเฮียนเต็มซ่านมันก็สิไปกันอย่างใดแต่ซุ่มหยิบเสียมาขายมันก็ยังตายเบิดบ้านแล้วแม่นบ่ แม่นบ่เอา เนี่ยเห็นบ่ นี่เดี๋ยวจักหน่อย เขาเอาวิดีโอไปลงบัดนี้มันก็สิว่าได้บัดนี้พระองค์นี้มาบอกเป็นตาสร้างตายแมงแท้สาธุบอกมันมาหากูผีแม่ใหม่อยู่ไสแน่เอิ้นมันมาหากูผีว่าซั่น เอิ้นมันมาหา เดี๋ยวจักหน่อยอีกบ่กี่มื้อ คอยว่าผีพ่อใหม่เสียเปรียบมาโดนแล้ว คอยสิปลุกผีพ่อใหม่บัดที่นี่ เบิ่งมันสิเอาเสียหยังมาห้อยบัดนี้ สมมติว่าผีพ่อใหม่ตื่นมันสิเอาเสียสีหยังมาห้อยเอา บ่มีสีติ เอ้ยเอาสินบ่มาห้อยบัดนี้ เสียในติจ้างมันก็ว่าย่าน มันแห่งกิเลสราคะหลายผีพ่อใหม่ แว่เข้าเบิดเลยบัดที่นี่ บ่เพราะฉะนั้นล่ะขอเตือนหมู่เฮาไว้เด้ให้มันมีศีลมีธรรมพวกเอาเสียแดงห้อยหน้าบ้านหลายๆนั่นน่ะเห็นบ่ล่ะ พวกเอาเสียแดงห้อยหน้าบ้านหลายๆ เตือนไว้เด้อให้พากันมีศีลมีธรรมผู้ใดมีศีลผู้ใดมีธรรมเทวดาเขารักษาเทวดาเขาโมทนา ผีก็ย่านพร้อม นี่ละเทวตาผี เมื่อมีทรัพย์ส่วนนี้ได้มาแล้วต้องทำเทวตาผี ส่วนที่ห้าวะนี่ ส่วนที่ห้าคือ บุพเพเปตพี เห็นบ่เมื่อเราได้ทรัพย์มาแล้ว เมื่อเราได้ทรัพย์มาแล้ว เราก็ต้องทำบุพเพเปตพีวะเห็นบ่เฮาทำมาหากินมาแล้ว มื้อนี้เฮาพากันอุทิศหา พ่อหาแม่หาปู่ย่าตายายผู้เพิ่นล้มหายตายจาก อุทิศหาเพิ่น หวังว่าข้าวมื้อนี้น้ำมื้อนี้เอามาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานแล้ว สิอุทิศผลบุญนี้จงถึงแด่บิดามารดาปู่ย่าตายาย ญาติทั้งหลายและไม่ใช่ญาติก็ดีว่าท่าน อุทิศหาทรงให้ นี่ล่ะเพิ่นจังว่า เมื่อเราได้ทรัพย์มาแล้วต้องกระทำ พลีห้าประการนี้ เห็นบ่เพราะฉะนั้นในโลกของผีในโลกของวิญญาณนี่ ในโลกของผีในโลกของวิญญาณนี่ บ่มีการทำมาค้าขายบ่มีการซื้อการขาย บ่มีโรงงานขายเสื้อขายผ้าขายอาหารตามสั่งเด้ อยู่ในโลกของผีนี่ เพราะฉะนั้นแล้ว ในโลกของผีโลกของวิญญาณนี่ต้องการอย่างเดียวคือบุญ คือกุศลคุณงามความดีเท่านั้นเป็นสิ่งที่ผีที่วิญญาณต้องการ เพราะนั้นบุญนี่เปรียบเสมือนเงินในโลกมนุษย์พอเฮาอุทิศบุญไปให้เขาปั๊บ ผีเขาได้รัศมีกายเขาเพิ่มขึ้น พอรัศมีกายเขาเพิ่มขึ้น ในโลกวิญญาณนี่เขาถือรัศมีกาย ในโลกของมนุษย์นี่เขาถือเสื้อผ้างามถือสร้อยถือแหวนแขนกำไลหรูหรางามเด้ ในโลกของผีนี่ถือรัศมีแสงสว่างออกจากโต โลกของเทวดานางฟ้าคือกัน เพราะฉะนั้นแล้วบุญนี่เปรียบเสมือนเงินในโลกมนุษย์จกเงินออกซื้อน้ำก็ได้กินซื้อข้าวก็ได้กินซื้อบ้านก็ได้ซื้อรถก็ได้ ในโลกของวิญญาณผู้ใดมีบุญหลายคือมีแต้มบุญแต้มวาสนาบารมีหลาย ปรารถนา พ้นทุกข์กับ ให้ความทุกข์ที่มันหนักหน่วงอยู่นี่ หากท่านมีทุกข์ขอให้ท่านพ้นทุกข์ท่านมีสุขรับความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปจังสินะนี่แหละคืออำนาจของบุญ เขาสิปรารถนาแนวใดใดสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นบ่แม่นว่า ผีอยากกินลาบกินก้อยมาเข้าฝันพ่อกับแม่นี่มาเข้าฝัน มื้ออื่นเช้าตื่นมาไปซื้อลาบซื้อก้อยเลียดแดงๆสดๆไปถวายพระ ซุ่มใดภิกษุนักบวช นิสัยยักษ์นิสัยม่านสันดาน ยักษ์สันดานม่านกะ เห็นไอ้ลาบ เลือดสดๆแดงๆนี่กะ พากันน้ำลายแตกไปถ่าพร้อม ดีบ่ดีสั่งโยมพร้อมคันเป็นงานบุญงานศพนี่ เอาเด้อว่าซั่น เฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยให้อาตมาเนี่ยว่าซั่นว่าใส่เลือดแดงๆเด้อว่าซั่น หาลังบ้านมีเด้ประกาศใส่ไม้บอกพร้อม หาลังบ้านบอกพร้อมว่าซั่นมึงเฮ็ดมาแมงหยังลาบสุกนี่กูบ่กินว่าซั่น คันอาตมาเป็นโยมเนาะบ่กินก็บ่ต้องกิน แม่นบ่ เพราะปานเพิ่นเฮ็ดกินเป็นได้อันใดก็เทศเอาเทศเอา เขาเฮ็ดให้ถือธรรมถือวินัยซุมื้อนี้โยมฮู้ธรรมฮู้วินัยหลาย กว่าพระ เลยเอามาจับผิดพระ บัดนี้พระบ่ฮู้ว่าธรรมบ่ฮู้วินัย ภิกษุบ่สมควรสันมันบ่แม่นยักษ์แม่นมารเด้ ของดิบนี่บ่สมควรรับสันบ่สมควรรับประเคน เข้าใจบ่ อันนี้พากันเอาเบิดตะพึดตะพื้อซุมื้อนี้โทษสั่งกันพร้อมอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นแล้ว บุพเพเปตพีนี่คืออุทิศบุญเจ้าสิท่านเข่าทัพพี่หนึ่งท่านเข่าท่านน้ำก็ตาม บุญนี่ถึงแก่ผู้ตายเบิดล่ะว่าแต่เฮาตั้งจิตตั้งใจอุทิศขอบุญนี้จงถึงแด่บ่หาแต่กวดน้ำดอก ผู้ลางคนสิเฮ็ดบุญเฮ็ดท่านหาแต่น้ำมากวด หลวงพ่อสิให้พรหลวงพ่อเฝ้าหลวงพ่อสิมีกิจนิมนต์มีธุระไปต่อ หลวงพ่ออย่าเฝ้าให้พรผู้ขาหาน้ำมากวดก่อนบัด ลูกสาวหาน้ำมาซาบัดที่นี่ มึงเอามาซาตายแมงแค่นั้นเห็นบ่เพิ่นให้พรจบแล้วซับบ่กอกลูกพร้อม ผลสุดท้ายแล้วมันก็เลยบ่เป็นบุญอุทิศหาบุญนี่คือความสุขกายสบายใจอุทิศทรงเด้ ถ้าเจ้าของมีความสุขกายสบายใจแล้วจังอุทิศความปรารถนาดีความสุขกายสบายใจนี่ให้เขา ถ้าเจ้าของเศร้าหมองอยู่เนี่ยมันจะเอาหยังอุทิศให้เขาเอาแม่นบ่เอา เจ้ามีเงินอยู่10 บาทเจ้าสิซื้อน้ำขวดหนึ่ง10 บาทกินนี่เจ้าเห็นคนอยู่ข้างๆนี่เขาหิวน้ำคือกันนี่ เจ้ากับว่าท่านอิ่มนี่แหม เงินก็มีอยู่แค่นี้ซื้อน้ำมาแล้วเหลือขวดเดียวนี่แม่นบ่ ถ้าเจ้ากินน้ำขวดนี้เบิดเจ้าสิเอาได้แบ่งให้เขาบ่นี่แม่นบ่อุปมาข้อนี้สันใดก็คือ การที่หมู่เจ้าจิตใจเศร้าหมองวิตกกังวลอุทิศบุญมันก็บ่ถึงดอก อุทิศบุญก็บ่ถึงเพราะนั้นบุญบ่ได้ขึ้นอยู่กับน้ำเด้อบุญบ่ได้ขึ้นอยู่กับเฮาว่ามีน้ำต้องอุทิศบุญกรวดน้ำหา บัดมันเฮ็ดบาปมันก็บ่เห็นมีไผหาน้ำแม่นบ่ ข้าแต่พระแม่ธรณีผู้เจริญมื้อนี้ข้าพเจ้าด่าผัว มื้อนี้ข้าพเจ้าด่าหลานสับกอกผัว มื้อนี้ข้าพเจ้าเว้าพื้นไทบ้าน มื้อนี้ข้าพเจ้า เฮ็ดผิดศีลผิดธรรมว่าซั่นขอแม่ธรณีเป็นพยานแน่เด้อแม่นบ่ ซุ่มใดติดแต่กวดน้ำดีๆน่ะ เฮ็ดบุญแล้วต้องกรวดน้ำทำบุญต้องอุทิศน้ำกรวดน้ำไปหาน่ะเวลาเฮ็ดบาปมันก็ต้องอุทิศบาปบอกแม่ธรณีเป็นพยานคือกันล่ะ คันมันละบ่ได้อะ ถ้าเวลาไหนที่เวลามันพร้อมก็เตรียมน้ำหยาดไว้ก็บ่ว่า นี่เว้าสองแง่สองมุม ถ้าเวลาไหนมันไม่พร้อมก็อย่าเสียงดินสันโดดแลนไปหาน้ำมากวด บุญคือความสบายใจบุญคือความสุขใจคือเฮามาเฮ็ดมาทำมื้อนี้ล่ะเด้อให้มันมีความสบายอกสบายใจปลื้มใจลงสู่จิตใจเฮาแล้วก็อุทิศบุญหาเพราะฉะนั้นบุญที่เฮ็ดมื้อนี้จังถึงแก่ดวงวิญญาณปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องบ่หาแต่ว่าเฮาสิท่านมากท่านหน่อยท่านหลายบุญนั่นถึงแก่พ่อแม่พี่น้องของเฮาเบิดสู่คนเลยเอาละมื้อนี้เว้ามาสเปะสปะไปมั่วทั่วทีบเอาโลดได้ฮอดซุ่มผีใหม่ๆเอาสันเขาอิ่มแซ่บแล้วล่ะมื้อนี้ได้ด่าฮอดผีมื้อนี้ ด่าฮอดคนคันบ่ได้ด่าผีด่าคนบ่สวง ดังแสดงมาขอความสุขสวัสดีพิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลจงเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ